อ่ะ ชมกันอีกคลิปครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ อยู่กับช่องริวเบาๆครับ อ่ะ มากู้อีกรอบหนึ่งครับ เสี่ยบอยก็จะขึ้นไม่ได้เหมือนกันครับ เสี่ยบอย อันตรายครับ อันตราย เออ อู้ เสี่ยบอยก็เกือบไม่รอดครับ อันตรายเลยครับ เจ้าม้าขาวครับ
อะไรอ่ะ กินข้าวเหรอ กินข้าว
โอ้ นี่ครับ
ขึ้นไม่ได้
นี่ครับ เสี่ยบอยก็ตกหลุมนี่ครับ โอ้ระวังล้มด้วยลูกพี่ ยกดำอ่ะ นี่ครับ ดินไม่เต็มกล่องครับ ถ้าดินเต็มกล่องนี่
ไอ้ถ้าพี่ออกเบาแล้วพี่เนาะ เบาเบา ลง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 
อุ้ยอุ้ย อันตรายครับ เสี่ยงครับ เสี่ยง เงียบเสี่ยบอยก็ตรงนี้ครับหลุมนี้เลย นู่นครับ โอ้ นี่น่าจะเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้ อ่ะ
เอาไฟหา
ก็ ที่เดียวกันกับทอทงครับ น่าจะเอาดินออกก่อนครับ
ไปช่วยถือไหม
โอ้ ย้ายแมคโครมาเลยครับ อาจารย์โอเสียตินสั่งย้ายเลยครับ ไม่ได้ครับ เสี่ยงมากครับ ไม่คุ้มเสียครับ ไม่คุ้มเสีย
ต้องเปิด เปิดให้เขาย้ายไปโครงอะไร
เอาน้องมะนาวออกไปก่อนครับน่าจะเอาแมคโครเข้ามาครับ โอ้รอดไหมน้องมะนาว น่าจะเอาลงเป็นบางทีครับ อืม เสียวแทนเลยครับนี่
น่าจะไปย้ายแมคโครมา
เซตินบอก เอาแมคโครมาเลยครับ เพราะว่าถ้าดิ้นอีกนี่ นู่นนะครับลงไปดำนาเนี่ยครับเจ้าม้าขาว
มิดเลยเด็กนน มิดคิดเลยว่ะ
โอ้ จะมาเอา นั่นก็รอดแล้วครับ น้องมะนาว
ก็รอรถแมคโคร
ถ้าเผลอดิ้นออกนี่ก็ นู่นนะครับ กองออกยอกครับ
ส่วนรถที่ดึงก็จะจมด้วยนะ
อันนี้ก็ไม่ดึงแล้วครับ
หมดเลยรถ
ไม่ดึง
เกือบจมเลยว่ะ
ลากยาวเลยลากไปถึงคันนานู่นเลยเหรอ มันกันชนโดน
เสียบอยก็
จะคิ้ว
โอ้
โดนเราไป
น้องนนท์จะดำนาป่ะ โอ้ บังฝุ่นงอเลย นี่ครับ สภาพ อู้ ฝั่งนี้ อู้ เนี่ยครับ ข้อเสีย มันแคบครับ มันแคบ อืม อันตรายครับ อันตราย วิ่งงานหน้าฝนครับ แบบนี้แหละครับ ทุกคนว่า ถ้าเผลอดิ้นต่อนี่มีสิทธิ์ล้มไหม เนี่ยครับ ตรงนี้ก็น้ำเหมือนกันครับ ตรงนี้ตะตุงตกไปเมื่อกี้ ถ้ารถดำมาลงก็แบบจมครับ ก็นั่งรอรถดำครับนี่ เจตินไปย้ายมาเลย
น้ำมันเหรอ ฮะ ถังน้ำมันดิ
โอ้ ล่มเสียเอ็กทำไมราคาหลายบาททีนี้ รอรถแมคโครอย่างเดียวครับนี่ จังหวะนี้
ทางพักก่อน
โอ้
เนี่ย
<laughs> อ่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้โห มาทันช็อตเด็ดครับ นึกว่าจะไม่ทันอ่ะ <laughs> ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องริวเบาๆด้วยครับนี่ เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวนะครับ รอ รอรถแมคโครมากู้อีกรอบหนึ่งครับ ไม่เอารถดำดึงละ ไม่คุ้มครับ อันตรายครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ อยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนาครับ